สวัสดีพี่น้อง ผู้ติดตาม ลาวประตูชัยสุขูสุคน เป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะ ลาวประตูชัยกะ เดินดีอยู่พี่น้อง ได้สองสามหลุดอยู่ ได้สามหลุดเนาะพี่น้องเนาะแต่ดาวโจรหลุดไปเอาพี่น้องมาเบิ่งวันที่ ยี่สิบสี่แล้วพี่น้องวันนี้ก่อนที่เบิ่งกับเบิ่งวันที่ยี่สิบสามก่อนอยู่จังไดไปจังไดมาจังไดเนาะพี่น้องเนาะอ่ะเบิ่งก่อน วันที่ยี่สิบสามที่ผ่านมาคือมือมือนี้ละมือเช้านี่ ดาวจนสตาจับคู่เก้าสี่ เจ็ดแปด เก้าเจ็ดหกเจ็ด วิ่งเก้าสี่กลมเล่นเก้าสี่ ล่อง บ่มีมีตั้งแต่ เลขวินพี่น้อง เลขวิน สี่หก เจ็ดแปดเก้า ลุดพี่น้องลุดทั้งวินทั้งหลุดนะพี่น้องเนาะ ลาวประตูชัย จับคู่หาสี่ สี่เก้า สามสี่ วิ่งหาสี่กบเล่นหาสี่ เขาลูดหาพี่น้อง ก็คือได้หาเก็ดนะพี่น้องเนาะ ได้หาเก็ด ลาวสันติภาพสามศูนย์ สองสามหาสอง วิ่ง หาสองสามสี่วิ่งสามศูนย์กับเล่นสามศูนย์ ล่องบ่มี <laughs> ลืมมีแต่หลงสิบอกล่อง ติดล่องเลยพี่น้อง เลขวินศูนย์สอง สามสี่ห้า เลขวินกับเขาศูนย์สี่ได้พี่น้องเนี่ยเขาวิน ศูนย์สี่เป็นสี่ศูนย์พี่น้อง เขาวิ่งลูดศูนย์ แล้วก็เขาแตกน้ำด้วยพี่น้องโอ้เริ่มข้าวตัวนี้เห็นแตกแตกพี่น้อง แตกสี่ศูนย์นี่ เล่า บ่แม่นเล่าสันติภาพเนาะเล่าสันติภาพแตกศูนย์พี่น้อง ในสี่ศูนย์เขาวิน ประชาชนเล่าเก้าศูนย์ เจ็ดศูนย์ศูนย์แปดวิ่งเก้าศูนย์ก็เล่นเก้าศูนย์ ก็เล่นเก้าศูนย์ เขารูดศูนย์พี่น้องวิ่นกะศูนย์สี่ เจ็ดแปดเก้า เขาตะลุดนะพี่น้องนะเขารูดศูนย์ ได้สามรูดพี่น้องเอาบัดนี้มาเบิ่งของวันที่ ยี่สิบสี่แล้วพี่น้องบ่บ่หลายใหญ่ห้าง บ่บ่หลายใหญ่ห้างวันที่ยี่สิบสี่ มื้ออื่นมื้ออื่นเช้าพี่น้องมื้ออื่นเช้าว่ากันไปต่อกันไปเนาะพี่น้องเนาะ ว่ากันต่อไป ดาวโจนสตาร์ จับคู่ แปดศูนย์ แปดศูนย์ แปดสี่ หกหนึ่ง วิ่ง แปดศูนย์วิ่ง วิน วิน ศูนย์หนึ่งสี่หกแปด หนึ่งสี่ หกแปด เลขวิ่งแปดศูนย์พี่น้องกลมเด่นแปดศูนย์ วิ่งมีหาตัว ลาวประตูชัย ตู ใช่ จับคู่ แปดสาม แปดสามหกเจ็ด สองแปด วิ่ง แปดสาม วิน <coughs> วิน สองสามหกเจ็ดแปด สองสาม หก เจ็ดแปด โอ้ยมันยับลงมาจังไดนี่บังตะขวาง สองสามหกเจ็ดแปดวินพี่น้องเบิ่งดีๆเด้อ เลขวิน ทั้งวินทั้งรูดนั่นแหละพี่น้อง วิ่ง แปดสาม กลมแปดสาม ลาวสันติภาพ จับคู่ จับคู่ สันติภาพจับคู่เป็นตัวอะไร สามสี่ สามสี่ สองสาม ศูนย์สี่ วิ่ง วิ่ง สามสี่ สามสี่วิ่ง วิน ศูนย์สองสามสี่ ศูนย์สองสามสี่วิ่ง วิ่งสามกับสี่ กลมสามสี่ ลาว ประตูชัย เอา ประตูชัย ลาวประตูชัย ประตูชัยไม่ได้โอ้ยจะเป็นเขียนผิดว่าเศร้าเด้อพี่น้องเอ้ย สันติ ลบไปลบไป สันติเอาแต่สันติกับพ่อนะพี่น้องเนาะ สันติ ติ สันติจับคู่ ไม่มีภาพหรอกเอาแต่สันติกับพ่อแล้ว เขียนผิดสามสี่ สามสี่โอ้ยเขียนผิด หันเลยพี่น้องเอ้ยเขียนผิดหลายสับ สองสาม สี่ศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์สี่ วิ่ง วิ่ง สามสี่ วิ่งสามสี่วิ่ง วิ่ง เป็นตัวเดียวกันเนาะเขียนผิดพี่น้องเอ้ยเอา ไปเอา สันติภาพลงไปแล้วไหม มาสิมาเขียนซ้ำพี่น้องตัวนี้ว่าเอาแล้วพี่น้องเด้อขามเด้อ สันติภาพลงสองเทียว่าเอา ขามไป ไปเง่าเลยบัดนี้ยับออกแม่ยับออกยับมากวนโอ้ยน้อง อย่าไปหาน้อง อย่าไปอย่าไป อย่าไปอย่ามัน ไปเลยนี่ยับออก เล่า ประชาชนจังสิแมน ตัวนี้ว่าแมนได้พี่น้องเด้อผิดแล้วเอาเอาออกไปอยู่เทิงพุ่น ลาว ประชาชน จับคู่ เก้าเจ็ด เก้าเจ็ดสี่หก สี่หก หกเจ็ด วิ่ง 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 เก้าเจ็ด วิน วิน สี่หกเก้าสี่หกเจ็ดเก้า หก เจ็ดเก้า โอ้ยเขียนหลุดไปบ่เห็นหดตัวเลขพี่น้องเอ้ย เบิ่งตลอดพี่น้องเอ้ยจังเก็บแคปเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะ ผู้ก็บ่ได้เบิ่งเขียนเลขบ่ได้เบิ่งหน้าจอ วิน วิ่ง เก้าเจ็ดก้มเก้าเจ็ด ลาวเอ็กตา ลาว เอ็ก มื้อนี้มุนมุนได้พี่น้องเบิ่งเอาเด้อเข้าใจเอาเด้อ เอ็กตามุนเลยมื้อนี้ไหม ตา จับคู่ หนึ่งเก้า หนึ่งเก้า เจ็ดสอง เจ็ดสอง เก้าเจ็ด วิ่ง วิ่ง หนึ่งเก้า วิน วิน หนึ่งสองเจ็ดเก้า หนึ่งสองเจ็ดเก้า วินวิ่งหนึ่งเก้า กลมหนึ่งเก้า พี่น้องแคปหน้าจอเด้อผู้ใดเข้ามาแล้ว ไปลุ้นโชคกันพี่น้องมืออื่นด้วยรายวันกันเนาะ เราจนสตาร์วันที่ยี่สิบสี่เมษาจับคู่ สองห้าหกเจ็ดจับคู่แปดศูนย์แปดสี่หกหนึ่ง วิ่งแปดศูนย์กลมเล่นแปดศูนย์ วิน เลขวินศูนย์หนึ่งสี่หกแปด ลาวประตูชัยแปดสาม หกเจ็ดสองแปด วิ่งแปดสามกลมเล่นแปดสามวินสองสามหกเจ็ดแปด ลาวสันติภาพสามสี่ สามสอง ศูนย์สี่ วิ่งสามสี่กลมเล่นสามสี่ วินศูนย์สองสามสี่ ลาวประชาชนเก้าเจ็ด สี่หกหกเจ็ด วิ่งเก้าเจ็ดกลมเล่นเก้าเจ็ด วินสี่หก เจ็ดเก้า ลาวเอกตา หนึ่งเก้าสองเจ็ด เก้าเจ็ด วิ่ง หนึ่งเก้า กลมเล่นหนึ่งเก้าวิน หนึ่งสองเจ็ดเก้าเอาพี่น้องพอได้เข้ามาแล้วกะ แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อเอาไปล่ำไปรวยกันรวยเลยวันกันพี่น้องเนาะ สกๆมันๆกันทุกคู่ทุกคนเด้ออย่าเจ็บอย่าจนกันพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้วก็สกๆมันๆพอกันไหมสุดต่อไปพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดี